ในช่วงเนี้ยมันเหมือนกับนกอพยพจาก เราก็ไม่รู้นะอาจจะเมืองจีนหรือจากนะตอนนี้มันมารวมกัน
ครับ
ก็เป็นแสนหลายแสนตัว
อือฮะ โอ้เยอะนะ นี่บินผ่านบ้านนี่มันไม่ขี้ใส่เลยเนี่ย
โอ้ยเสื้อผ้าที่ตากไว้อะหมด
เหรอ
ตากอะไรไม่ได้
มันหน้าหนาวเลย
มากก็ไม่ใช่ขี้นะ
ขี้มัน
มันตอนมันกลับบ้านนะ
ตากผ้าก็ไม่ได้
ตากผ้าไม่ได้เลยอ่าฮะ
ที่เหลวดำปีอะเหมือนที่คนน่ะ
ขี้ขนเต็มอ่ะ
อือฮึ
ไม่ให้ขี้เป็นก้อนนะ
อืม
โอ้ยอะนั่งใกล้นั่งแล้วน่าจะจะ
เพะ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 
อ๋อ
เออ นั่นแหละก็มันจะหลุด
ถ้าโดนก็ลาดไปเลยล่ะ
อ่าฮะขี้ใส่หัว ขี้ใส่เสื้อผ้า
หลังคาหนูอะเต็มหมดอ่ะ
ตากตากปลาโดน
หลังคา
ตากไม่ได้เลยอะป่า
ไหมอ่ะ
ปลากระตากไม่ได้ และกินนะ
กลิ่นเหม็นสาบ
ก็เป็นตับ
ทั้งคืนลงมาทางนี้ไง
อืม
ลมมาเนี่ย
อืมฮึ
ลมมันพัดเข้ามาทางนี้
ลมมาเงี้ยไง
อืมครับอืมฮึ
แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรใครหรอก
ครับ
ไปทุ่งนา
ไปทุ่งนา เช้ามาก็ไปทุ่งนา
เออตอนเช้าฉันอยู่ทั้งในบ้านก็จะผ่านไป
อ่าฮะ
ผ่านไปทั้งหากินแล้วก็ตอนเย็นก็จะกลับและกลับมาสวยดีเนาะ
ร้อนๆมันก็จะบินล่อนอยู่แถวนี้
สวยดีแต่เหม็น
อืม เหม็น มันมีโทษก็มี
อ่ะ
ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่นกนกอพยพมารวมกันนะครับ
อืม
อ่าปกติมันก็จะมีทุกๆ ปีแหละช่วงวันกันยาตุลาพฤศพฤศจิกา
อืม ครับ
เขาจะมารวมกันนะฮะหลังจากพฤศจิกาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะอพยพไปที่อื่นนะฮะมันเหมือนกับว่าตรงมะตูมตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นแหล่งที่อยู่ส่วนหนึ่งของนกปากห่าง
อ่าฮะ อืม อืม
นะฮะ
อืม
ช่วงนี้นกก็เลยจะเยอะ
อืม
ก็สร้างความเสียหายที่มีขี้นกมีปีกขนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่
อ่าฮะอ่า
สร้างความรำคาญให้กับพี่น้องชาวมะตูม
ครับ
นะฮะ
อืม
ทางปศุสัตว์ก็เลยร่วมกับทางอบตแล้วก็สาธารณสุขนะให้พ่นยาฆ่าเชื้อโรคกันไข้หวัดนก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือให้ความรู้กับทางพี่น้องชาวมะตูมว่าให้ช่วยกันดูแลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
โรคโรคเรื่องกลิ่นนะเรื่องกลิ่น
อืม อื
ก็มีทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะตูม
มอืม
ท่านกำนัน
อืม ครับ
ท่านผอรพสตนะร่วมกับปศุสัตว์แล้วก็ด่านกักกันสัตว์พิษณุโลกนะ
ครับอ่าฮะ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้ร่วมกันนะฮะ
อ่าฮะ
อ่าปฏิบัติการพ่นยา
แล้ว ไปพ่นยาแล้ว
นะครับ พ่นยาแล้วแล้วอาจจะต้องมีมีพ่นอีกนะฮะ
ครับ อ่าพ่นตรงไหนฮะเนี่ย
ตรงบริเวณที่อ่านกเขาอยู่นะฮะอยู่อาศัย หรือบริเวณที่อ่าเราเราคาดว่ามันจะอาจจะเกิดโรคหรือว่าเกิดแหล่งหมกหมมอะไรต่างๆนะครับตรงนี้
อ่าฮะ ครับอันนี้คาดการณ์ปริมาณได้ไหมจำนวนจำนวนเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ผมว่ามันหลายแสนนะ
ครับ
ครับครับ
อ่าฮะ
ปกติเนี่ย ถ้านกอพยพที่มันอยู่อยู่ณตรงนี้นะฮะตรงที่มะตูมเนี่ยน่าจะประมาณสักเรือนหมื่นนะฮะแต่ในช่วงเนี้ยมันเหมือนกับนกอพยพจาก เราก็ไม่รู้นะอาจจะเมืองจีนหรือจากนะตอนนี้มันมารวมกันก็เป็นแสนหลายแสนตัว
ครับ อ่าฮะ ที่ที่มันอยู่นี่มันเป็นอะไรฮะเนี่ย
นะ อ่าที่เขาอยู่ก็คือเป็นแหล่งที่มันเหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยตรงนี้นะฮะซึ่งมันจะมีต้นไม้นะไม่ว่าจะเป็นต้นช้ำชาคือต้นต้นไม้ป่านะซึ่งมันอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็
มันเป็นป่าธรรมชาติเหรอหรือยังไง
อ่าเป็นป่า ซึ่งอยู่เลาะคลองอ่าแม่น้ำ
ครับ
ของแม่น้ำแควน้อยนะฮะตรงตรงนั้นนะครับ
ครับ อ่าฮะอ๋อ
ครับครับครับฮะ
มันกินอะไรนะนกปากห่าง
นกปากห่างจะกินหอยที่อยู่ตามทุ่งนาครับครับก็
หอยหอยหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับ เนี่ย
อืม
หอยเชอรี่ ที่ทุกวันเนี้ยที่เขาใช้ยาฆ่าหอยฆ่าอะไรไม่ต้องใช้นะ
อ่าฮะ
ก็มีคุณตรงนี้แหละที่ว่า
คุณส่วนหนึ่ง
คุณส่วนหนึ่งนะฮะ
อ่าฮะโทษมันก็มี
แต่โทษก็คือ มีกินมีขี้นี่แหละครับเนี่ย
เดือดร้อนรำคาญ
แล้วเราคาน
อ่าฮะแล้วก็อาจจะมีเชื้อโรค
อาจจะมีเชื้อโรคเราก็ต้องช่วยกันดูแลควบคุม
ครับ
พ่นยาฆ่าเชื้อโรคด้วย
ครับ
ครับผม
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ.